สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานaot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆครับ อันนี้เราอยู่กับคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 386 นะ อันนี้เราก็อยู่กับ เย็นนี้กับ Binance นะ BTC ก็ร่วงแตะ 65,556 นะวันนี้นะ แล้วก็ดีดกลับไปอยู่ที่แถวๆ 66,000 นะเหมือนเดิม อ่ะ ไปดูตอนนี้ล่าสุดนะ ล่าสุดก็อยู่ทรงๆนี้นะ ก็ต่ำสุดก็ 65,556 สูงสุดก็ 66,998 นะ ก็ทรงๆนี้เรียกว่าอยู่แถวๆ 66,000 แล้วกันนะ ไม่ไปไหนนะ ไม่รู้จะดีดกลับหรือร่วงต่อนะ แต่มีแนวโน้มที่จะร่วงต่อนะ ต้องรอดูนะฮอตคอยบน Binance BNB ก็หลุด 600 แล้วนะมาอยู่ที่ 598 นะลบ 1.4% BTC 65,895 ลบ 1% Ethereum 3,525 นะลบ 1% PEPE ก็มาแตะเรียกว่า 1,158 แล้วนะ ยืนแถวๆทะลุ 1,000 นานอยู่นะ PEPE นะลบ 3.3% NOT เนี่ยก็ แข็งอยู่นะ อยู่แถวๆ 18,000นะเรียก 0.018 แล้วกันนะลบ 10% Solana ก็ 143 US นะ PEOPLE นะ ก็ หลุดอันนี้มาแล้วนะ หลุด 0.096 มาแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาสูงมากนะ ขึ้นมาจากตัวแถว 0.025 นะ ตัวนี้นะ ลบ 12%ตัวนี้ก็ FET นะเหรียญที่เกี่ยวกับ AI ที่เหมือนก็จะกำลังจะรวมโทเค็นกันนะตัวนี้นะ3โทเค็นนะ แปลงเป็นโทเค็นใหม่นะ แล้วก็ CVX นะ ตัวนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะ ไม่ค่อยเห็นนะ 3.6 นะบวก 39% นะ ตัวนี้แล้วก็ BURGER นะ 0.59 บวก 15% นะนอกนั้นก็เป็นเหรียญเข้าใหม่ ZK นะ ตัวนี้เห็นกูรูหลายคนแนะนำโอ้ ตัวนี้ก็ เห็นบอกเขามีเคม Binance ที่ไม่ได้ได้คนละ200 200 ก็เท่าไหร่นะ10 100 200 ก็ได้คนละ50ด้วยนะ ไม่มั่นใจนะ แล้วก็ตัวอื่นตามมานะ ก็มีหลายตัวบวกขึ้น โอ้ FTT ก็มา CRV นะ หลายๆตัวนะ ดูตลาดจะลงต่อเลยว่าอ่ะมาดู 10 วอลุ่มการซื้อขายนะ BTC 60,000 คล้ายๆข้างบน คล้ายๆข้างบนมีตัว ZK กับ Dogwifhat นะ แล้วก็ตัวนี้นะ PEOPEL นะ ก็จะประมาณนี้นะ แดงมากๆนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปจะมีลิงก์นะ อันนี้ขุด เหรียญคริปโต ฟรีนะลงทะเบียนรับ10 US นะ เปิดตั้งแต่ 2016 DigiMiner นะ คลาวนั่นเองนะเว็บเทคคริปโตอันดับ 1 เว็บเทคคริปโตอันดับ 2 ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเว็บนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย